กันไปเหมือนเดิมนะครับระยะเวลาอยู่ที่หกสิบวินะฮะหลังจากหกสิบวิก็กลับมาใช้ไม้ได้เหมือนเดิมนะครับผมผู้ชมครับ
เหมือนจะสี่สี่สิบห้าวิหรือเปล่าครับภูเคิร์ด
อืมเหมือนจะหกสิบนะพี่
หกสิบใช่ไหมเอาโอเคครับอ่าไม่เป็นไรครับผม
เดี๋ยวผม recheck นะขอ recheck อีกที recheck ให้สักครู่นะ
ครับผม
เอาตรงปะไอเนี่ยที่ว่าดีนะ กูแดกมาเนี่ยจะเดือนละ
หกสิบวินาทีครับผมช่วงหนึ่งนาที
กูยังไม่ได้เห็นผลเหี้ยอะไร
โอเค
แรกครับถ้าโดน
มันต้องสาม
ครับผม
แบนไม้ไปก็ไม้หายเลยครับพี่โก
เดือนหรือเปล่าพี่
โอเคครับผู้ชมมาแล้วมาแล้วครับ
หรอ มันได้เลยเดี๋ยวพี่
เอ้ย
เกมเริ่มต้นขึ้นมา
ซื้อสามเดือน
ไม่รู้อะพี่แบบว่าพวกบำรุงอะไรอย่างงี้ขั้นต่ำมันต้องแบบ
แล้วเนี่ยครับกลายเป็น Get to Trophy ขึ้นนำมาก่อนแล้วเสียไม่ได้ครับ trade มาเป็นสองต่อสาม สามต่อสองฝั่ง
สามเดือนนะพี่เกือบนานๆอ่ะ
Get to Trophy นะคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลืออยู่ผู้เล่นอยู่ประมาณสิบหกคนคุณผู้ชมฮะสิบหกเท่าครับตอนนี้สี่ต่อสี่ยังไงสูสีอีกแล้วคุณผู้ชมฮะและยังไงเสียไม่ได้จะแก้เกมยังไง
เฮ้ย
Get to Trophy ตรงนี้เหมือนจะ
โอ้เกตูฟี่สิบเอ็ดสิบห้าเลยเกตูฟี่สู้ไม่ได้เลยวะเนี่ย
on fire อยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่เสียไม่ได้กลับมาแล้วครับว่าวฮะ
พวกแบบ
เก้าต่อห้าแล้วแล้วตอนนี้จำนวนผู้เล่นของทางฝั่ง Get to Trophy เหลือเพียงแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นครับน้องว่าวฮะโอ้โห
ครับผมตัดภาพมานี่ดูโดยรวมนี่สกอร์ยังถือว่าสูสีอยู่ครับสกอร์ไม่ห่างครับมาดูทางด้านของโฮปครับผมชุบเพื่อนอยู่ยังไงกลางวงไฟครับจูดี้เอ็กซ์ซากุระทาวครับเก็บไปสองรวมถึงเบรดเพื่อนไปด้วยยังไง
อุ้ย
อืม
โฮปตื่นมาแล้วหน้าที่ของผมคือไม้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องไปไม้ให้สุดทางมาครับผู้
ไอ้เหี้ยเกตูฟี่เละเลยว่ะ
ครับ
ชมครับเจ็ดคนสุดท้ายของเกตทูโทฟี่เห็นช่องว่างมาแบบนี้โฮปบอกอย่าให้เหลือครับผมช่องว่างตรงไหน
โป้ง
อืม
มีขอเติมหน่อยแล้วกันครับเราเรียบร้อยครับโฮปเฮ้ย
โอ้โห
โอ
โอ้โหพ้อลั่นแล้ว on fire แล้วเสียไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับ
โอ้ยคนยืนเยอะมาก
ยี่สิบคน
Get to Trophy ครับยังไงเอ่ยตรงนี้จะแก้เกมยังไงดีครับต้องบอกเราเสียไม่ได้มาแล้วตอนนี้เหมือนจะ
ไอ้เหี้ยโหดมากครับเอ็มดี โอ้ถ้าเกตูฟี่ทรงแบบนี้ก็น่าจะไม่ใช่งานยากแล้วบอกให้
มาซอยซอยจึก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 แล้วตรงนี้ครับโดนเบิร์ดพร้อมกับกด nano damage นะผู้ชมฮะมีทางโซลิเปอร์นะบอกเสียไม่ได้กด skill กดของกันดีมากๆครับแล้วชัยชนะใน
โอ้โห
map แรก win ที่แรกราวแรกของ map แรกตกไปทางฝั่งของทีม
อ่ะ
S
เสีย
M
ไม
ไม่
่
D
ได้ มาแล้วครับผมเสียไม่ได้ครับเป็นแรกของเขาครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นลั่นๆนี่เป็นคิงจูดี้เอ็กซ์ซากุระทาวนะโอ้โหนี่แน่นอนจริงคนนี้
ครับผมต้องรอ ต้องรอดู เอ็ม วี พี แล้วคุณผู้ชมฮะว่าจะขนาดไหนอะไรยังไงครับผมตรงนี้ฮะ
อืม ครับ
เออ
อ่า
แต่ยังไงครับโผล่มาอย่างนี้ต้องรอรับชมครับรอบหน้าเป็น
ยังไง
SMD ไหมว่าวเสียไม่ได้พี่ดูแปลกเวลายืดๆอ่ะ
เออเป็น SMD นะ เอส เอ็มดี
อืม
นะ
ดีโอเคครับ
อ่า จูดี้มันลั่นนะนี่คอมเมนต์จากผู้ชมคือจูดี้จูดี้ลั่นนะแต่จูดี้ก็เอาเพื่อนไปด้วยเหมือนกันนะเก็บเบรดไปเมื่อกี้ด้วยผมเห็น
อืม ครับ
kill feed ขึ้นอยู่
ต้องบอกว่าถ้า แอ แอล เค มีคิงสเตฟา SMD ก็มีคิงจูดี้ครับอ่าเออ
เอ็มมีคิงจูดี้เหรอวะเออ ก็วัดกันไปหน่อยแล้วกันนะ แอ แอล เค เจอกับ SMD ฮะเปิดไฟมายังไงครับกด Regeneration มากด
ไม่ต้อง
Blood Seal มานะครับผมหิวเลือดมานี่จะขึ้นเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองโอ้นี่โดนสนับขัดกันไปก่อนเลยยังไงโดนขัดเกลาจิตใจแต่หัวใจมันยังสู้อยู่โฮปไล่ตีดึงมาดึงมาแล้วเหวี่ยงไปโดนเพื่อน
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มดีเหลือสิบเอ็ดเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้จัสกินดี้ก็เก็บเหมือนกันโฮปก็เก็บไปของฝั่งตรงข้ามไปเหมือนกัน ยัง
โอ้ย
เอ็มดีเหลือสิบเฮ้ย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 
ไงฮะสิบต่อสิบเอ็ดเฮ้ยแต่เกตโทฟี่คนเยอะกว่าหนึ่งคนแต่ kill feed ครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เสียไม่ได้เยอะกว่าหน่อยนึงครับหกคนเท่านั้นเอง
ไอ้เหี้ยหายไปไหนหมดไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย
แล้วเสียไม่ได้ชุบเกิดมาแล้วที่ครับ
สิบต่อแปด
ชิบหายละ
ตอนนี้เป็นสิบต่อแปดคุณผู้ชมฮะเสียไม่ได้พยายามนั่งชุบด้วยด้วยความที่มีไม่ยังไม่ได้กดครับทางโอเมก้า
สิบเก้าครับโอ้สิบแปด
หลุยแรงตามลมมาอุ้มใครไป
เอ กดนี่ครับ
กดหรือ
ไหน แล้ว
นะฮะ
อุ้มไม้อะน่าจะอุ้มไม้อะ
ช่วง phase ท้ายครับต้องบอกเสียไม่ได้ที่เลือกกดของกันดีนะเมื่อเหมือนจะเป็นหลุยแรงตามลมหรือเปล่าครับที่เป็นคน ไอ จี แอล คอยกดคอยสั่งแผนถูกไหมฮะแล้ววิ่งแล้ววิ่งแบบว่า
สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสองฮะจังหวะนี้เกตทูโทฟี่กลับมาเหมือนกันนะสิบสามต่อสิบ สิบเอ็ดต่อสิบสี่ฮะเสียไม่ได้เริ่มมาขึ้นเรื่อยๆฮะขึ้นมาเรื่อยๆฮะเกิดมาเรื่อยๆ
เพื่อนวิ่งให้ครับเมื่อกี้เวอร์เทบอกเอาเพื่อนแล้ววิ่งให้ทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยโอ้โห
สิบสามต่อแปด สิบสี่ต่อแปดแล้วฮะเริ่มเริ่มเสียวเหมือนกันนะเสียวเหมือนกันนะ
ครับยังไงเทลตีมาแล้วเจอจูดี้เฮ้ยแล้วยังไงคิงไม้กับคิงไม้เจอกันคิงไม้คิงไม้ยังไง
แล้วยังไงจูดี้ตีมาอย่างนี้จูดี้ตีจูดี้ไม่แตกเทลยังไงแล้ว
เกตทูโทฟี่เหมือนเหมือนชุบกันไม่ได้แล้ว
จูดี้ยังตีไม่แตกแล้วจูดี้ตีลงมายังไม่หลับแล้วเป็น
ไม่มี
คนไม่ขึ้นแล้ว
ครับผม
เทรดมาให้เพื่อนตรงนี้ครับแล้วไงตีลงไปโอ้โหริวเอ้ย ลั่นมากเลยนะ
ริวนะ
เออแอบลั่นนะ
ครับผม
แต่ดูหลุยแรงตามลมครับโอ้โหตรงนี้ครับแล้วบูตตามหลังมาเล่นกับเพื่อนตรงนี้ฮะ
อุ้ยมีกดเอ็นด้วย
เออมีกดเอ็นนิดนึงครับเหมือนจะมีเหมือนปกติคิดว่าไอ้บูได้หน่อยเพื่อนเมื่อกี้ลืมว่าคุย ที เอส อยู่ครับผู้ชมมาตรงนี้ฮะโอ้โห
ครับยังไงฮะหลุยโอ้โหแล้วแอนิเมชันไปครับหลุยฮะแต่เป็นคิวฟีดขึ้น บี ทู นะอืมยังไง
ไหลครับวงวงนัวครับวงนัวครับ
ครับโอ้โหแล้วไม้เนี่ยคือไม่สนใจแล้วครับจังหวะนี้ฮะออกกล้องกันก่อนเลยครับมันมาแล้วคนสุดท้ายครับโอ้โหและจบเกมครับยี่สิบคนยืนครบหมดครับชัยชนะราวที่สองแมตช์ที่หนึ่งได้แก่ทีม
เอส เอ็ม ดี
เวเดอร์ go
โอ้โหแล้วแมตช์
เฮ้ยวันโก
เอ็ม ดีก่อนเลยครับมาดู เอ พี กันหน่อยครับว่าวฮะทางฝั่งของเสียไม่ได้เป็นใครยังไงบ้างครับ
ครับผมเป็น Vertex ครับผมกิกิครับผมนะคิวเจ็ดตายสอง
จบไปครับเหลือเวลาสองนาทีครับในการแทงแทงใหม่นะครับผม
บอสนะฮะ
ใครอยากได้แต้มเชิญนะ
ครับผู้ชมครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยได้ค่านะ
ใช่ไฟกลางของ
ไม่ได้กี้ไม่คุยโทรศัพท์อยู่คุยโทรศัพท์อยู่
ของทางฝั่งเกตทูโทฟี่เหมือนจะยังไม่ on fire นะเหมือนจะยังไม่ลั่นสู้ทางเสียไม่ได้ไม่ได้
ลุงแม็กโดเนทมาสิบบาท
ต้องดูว่าไม้วงกลางยังไม่ยังไม่ได้มีใครโดดเด่นหรือฉีกออกมา
นกบินกลับ
ไล่แบกเพื่อนเนาะหรือว่ายิงแบบหรือต้องบอกว่าหรือว่าแบบว่าตีแบบลั่นๆเนาะว่าวเนาะ
อ่ายังยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นตอนนี้
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวรอดูครับในแบบที่สองเป็นยังไง
กิฟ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 
จะเป็นเหมือนทุกทีมที่ผ่านมา
กิฟกิฟ
ราวแรกแบบแรกคือยังแบบต้องดูก่อนว่าเขาเล่นยังไงนะอย่างน้อยไม่ได้ศูนย์แต้ม
นกบินเลย
แบ่งกันไปคนละแต้มหนึ่งแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
แล้วแมตช์ที่สองโผล่มาเป็นสนามบินค่ายทหารครับน้องว่าวฮะตรงนี้ฮะ เอาละครับ
ดูจับสายก็รู้ล็อกแน่ๆโอ้โหอันนี้พี่ขออนุญาตนะครับพี่ พี่ไปดูตรงไหนมาวันนั้นเขาจับสุ่มด้วยกันนะพี่พี่ไม่ได้ดูนะฮะ นะครับไม่มีนะ วันนั้นที่จับก็คือจับกันไลฟ์สดด้วยนะครับตรงนั้นอ่ะ ผมว่าพี่ไม่ได้ดูตอนจับหรือเปล่าครับ อ่า มาครับผู้ชมยังไงนมสดครับเชคริต้า อืมมาครับผมจะเริ่ม start in สิบแปด วินาทีครับการแบนก็คงยังเป็นรูปแบบแบนเดิมอยู่นะครับผมผู้ชม สิบวินาทีครับผู้ชมครับ เอาที่สองครับผมมาขอแพ้เราหนึ่งในแมตช์ที่สองครับผู้ชมครับจะเป็นใครฮะ ที่ได้รับชัยชนะไปครับผม
และเริ่มแล้วนะฮะสำหรับ SMD กับทางฝั่ง
เอส เอ็ม ดีครับต้องการอีก
Get to Trophy นะฮะว่าจะเอาคืนได้ไหมสำหรับ Get to Trophy ฮะ
สองคะแนนนะครับผมสองราวครับเพื่อ ได้สามแต้มไปนะครับผมมาครับ
ถูกต้องครับผู้ชมฮะ
เอาละฮะราวนี้
มาครับผม
ไฟ
ตัดสินแล้วสำหรับ
ตรงนี้
Get to Trophy จะสตาร์ทดีไม่ดีฮะ
เปิดไฟมาแล้วไงรอบนี้เหมือนจะเป็นฝั่ง SMD ครับที่เปิดได้ดีกว่าอีกแล้วเขาบอกว่ากับเกตทูโทฟี่ก็ทำดีเหมือนกันผู้ชมฮะ
เอาละฮะแล้วเอ็ม ดีเอ้ย Get to Trophy ทำดีฮะสิบหกต่อสิบห้านะ
คิวฟีดนำแต่ตัวผู้เล่นของทางเกตทูโทฟี่ยังมากกว่าสองตัวผู้เล่นครับยังไงครับแบบที่สองเกตทูโทฟี่แก้มาหรือเปล่าแล้ว
สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบหกสิบสามสิบหก สิบเอ็ดสิบห้า
อุ้ย
เอ็มดี
วงกลางเหมือนจะมีการเฮ้ยมานะว้าวเหมือนแอบมานะเกตทูโทฟี่บอกเฮ้ยพี่เมื่อกี้
เอ็มดี เอ็มดี จะได้สามแต้มไม่ได้แล้วสิบสิบเอ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ดสิบเจ็ดดีดี
เหลือสิบ
พี่พูดว่าอะไรนะพี่พูดว่าอะไรนะพี่โกพี่ว่าวพี่มาอยู่นะพี่ตรงนี้สิบเอ็ดคิวเข้าไปแล้วสิบสองคิวแล้วคุณผู้ชมฮะ
ดีดี สิบเจ็ดสิบสามอะสิบสองสิบเจ็ดสิบสามสิบเจ็ด
แล้วไงเกตทูโทฟี่บูซ้ายบูขวามาหาเหลี่ยมชิ่งหาเหลี่ยมตีคุณผู้ชมฮะยังคงตีได้อย่างต่อเนื่องเกตทูโทฟี่ขึ้นนำต่อเนื่องแล้วฝั่งนี้ต้อง
สิบสองสิบสามอยู่อย่างเงี้ยมีชุบตื่นไม่ตื่นตื่นไม่ตื่น พยายามเอาศพมากักแล้วฮะสำหรับ
reset กันให้ได้คุณผู้ชมตอนนี้ครับ
ครับผมอ้าวยังไงครับ Get to Trophy ฮะไม่รู้ไปได้ยินมาหรือแก้เกมมาแล้วครับผมหกต่อสิบเจ็ดครับ Get to Trophy นำหลาเลยฮะชั่วโมงนี้โซ
อืม
ฟิตไดเวอร์ยังไง เอฟ วัน Diver หรือเปล่านะครับน่าจะรถแข่งนะ
เอฟ วัน Diver ครับ เอฟ วัน Diver ครับถูกต้องครับ
อ่ายังไงครับหยิบเพื่อนมาก่อนครับไม้นี่อย่าให้ว่างตำแหน่งนะคือถ้าเจอตรงไหนไม้ต้องรีบเล่นนะคุณผู้ชมครับโอ้แล้วจับจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วผมโดนไม้แทรกเข้าไปครับ
ครับ
เอาละ Get to Trophy มาเฉยเลยไอ้เฮีย
เทรดสวยๆจาก Get to Trophy ยังไงครับตัดภาพมาชุบให้เพื่อนอยู่
สิบหกสิบเอ็ดไอ้สัตว์
นี่โซครับก็
แต่พี่เดาว่านี่นะ
พยายามหาจังหวะครับคุณผู้ชมครับจังหวะลงอยู่หรือยังไงหรือมากันบ้าน
เสมอนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่
ปืนครับ
หรือยัง
Get to Trophy มา
ปืน
ไงฮะหรือรอดันพร้อมกัน
เฉยเลยไอ้เฮีย
แล้วยังไงครับดู
ไม่
ไอ้
เหมือนจะ
แน่ใจนะคุณผู้
เฮีย
ไถ
ชมฮะ
ไอ้เฮีย
มา พร้อมกันแล้วยังไงเสียไม่ได้ตอนนี้เหลือเพียงสิบเอ็ดคนครับโฮปยังไงมือไม้สองคนอยู่โซนนี้เทนดิวครับเก็บเกตไปมีโฮปครับที่ทะลุมาคนเดียวแล้วแบบนี้จะไหวหรือเปล่าโฮ
มาเฉยเลยเสียไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะเสียไม่ได้
โอ้ยโดนทำ
แล้ว
ปเฮ้ย
ศพแล้วครับ
เขากัก
ทะลุคน
เสียไม่
เขากักไกล
เดียวเลย
ได้โดนทำศพครับ
มากอะคุณจุง
กูต้องแบกแล้วแบบนั้น
ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเขาเอาไปทิ้งขอบวงเลยมั้งครับน่ะ
เอาผมตากล้องฮะให้ดูโฮปใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ headbutt ไปครับโซเอฟ
ไอ้เหี้ยคือทิ้งอย่างไกลอะ
วัน Diver
และเรียบร้อยแล้ว
ยังไงฮะ
Get to Trophy เป็นฝ่ายชนะไปอะชิบหายแล้วอะ
นี่ครับโอ้แล้ว double kill ครับเก็บเทนดิฟไว
ชิบหายแล้วฮะและ
ชิบหาย
ครับคุณผู้ชม
เกมแรก
แล้ว
แลที่โฮปคุณผู้ชมฮะแล้วที่ทางสั่ง
แมปสองด้วยฮะ
ไอ้เหี้ยแต่เสียไม่ได้มีโอกาสอยู่นะถ้าชนะ
เสียไม่ได้เหลือเพียงห้าผู้เล่นแล้วโฮปจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับชื่อ
win นี้ได้ก็ถือว่าเขาได้สามแต้มนะ
ครับผม
โฮปชื่อแห่งความหวัง
win หน้าน่ะ
แต่ห้ามพลาดนะฮะ
ตรงนี้ฮะ
ครับผม
แต่ห้าม
แล้วไม้
เกมท้าย
พลาดห้ามห้ามพลาดนะ
ยังไม่ออกยังตีบอกแล้วหมุนมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลิฟลักครับคุณผู้ชมฮะสามสิบต่อ
โอ้โห
ใครลงหมดตัวซวยอะกูบอกเลย
สิบสามไปแล้วเกตทูโทฟี่ตัวผู้เล่นมีอยู่สิบหกท่านแล้วตอนนี้เหมือนพยายาม
ชิบหายแล้ว
reset เกิดขึ้นมาแล้วแล้วพยายามวิ่งมากากศพบอกว่าเพื่อนบอกกลับบ้านเลยเพื่อนศพก็เหลือน้อยแล้วเอ้ยผู้เล่นก็เหลือน้อยแล้วตีมาลูน่าเนี่ยครับลูน่าเทพสงครามตีได้ไหมลูน่าพยายามจะหาจังหวะชุบไอ้ขออภัยครับหาจังหวะซ้ำตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วได้ไหมครับตรงนี้จำนวนฝั่งผู้เล่นของทางฝั่งเสียไม่ได้เหลือเพียงสองตัวผู้เล่นเท่านั้นครับว้าว
ครับ อืมเอาแล้วครับผมเนี่ยฮะคือเสียไม่ได้เนี่ยผมว่า ติดอยู่อย่างเดียวนะครับเขาจะชอบไหลนิดนึงนะเวลาแบบเช้าชัยชนะเริ่มมาเขาจะเริ่มแบบกลางๆเกมจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม ครับ
<laughs> บ่อย
อืม
นะครับผมอ่ะชัยชนะครับผมราวที่หนึ่งแมปที่สองได้แก่ทีม
Get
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 to
to
Trophy
ยาวยาวยาว
มันอ่านว่า get to เหรอพี่ไม่ได้อ่านว่า ghetto เหรอ
เดี๋ยวจะบอกว่าชัยชนะตั้งแต่ get
ไม่รู้ครับ
สั้นไปไง
พี่ไม่รู้ครับแต่เขาบอก Get to Trophy นะ
Get to จัดชื่อเต็มไปเลย
วิเคราะห์ SMD เจ็ดสิบ แต้ม by ต๊อตติ
แปลว่าสลัมเว้ย
อย่าเพิ่งได้ใจ SMD
อะไรนะ
นะครับ
Ghetto แปลว่าสลัม
แปลว่าสลัม
การแข่งขันมันยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
เกิดอะไรขึ้นกับ SMD ครับเนี่ย
ตีอ้วน
รถไฟฟ้า
โดเนทมาสิบบาท
มีสิทธิ์นะที่จะแบ่งแต้มนะแล้วโมเมนตัมกลับมาหาเขาเลยนะต้องดูนะว่า
ใจ สู้ หรือเปล่า
จะแก้เกมยังไงครับ
ไหวไหมบอกมา
ถ้า SMD ยังฟอร์มแบบนี้ผมบอกเลยแย่นะ เสมออีกรอบโอ้ย
มา
เสมออีกรอบนี่น่าจะแย่นะครับผม
ขวดเลยครับ
เริ่มนะแมตช์สุดท้ายอะ SMD ไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะ
จะขึ้นหนึ่งคิวก่อนแล้วเป็น
SMD ไม่มีข้อแก้ตัวแล้วโดนเกตติลโทฟี่ตีไปสามเลยคนเดียวไอ้เหี้ย
สกอร์สี่สี่
สิบสี่สิบสี่ครับคนเท่าสิบสามสิบสี่ฮะเอาดิเกตติลโทฟี่ล้มเยอะนะ
สิบสองสิบสอง
เอ้าสิบสองสิบสองฮะ
ไงครับ Get to Trophy เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเกตติลโทฟี่ก็พยายามชุบกันระเนระนาดนะตอนนี้เสียไม่ได้ก็ชุบเหมือนกันนะ
ครับผม
SMD สิบห้าสิบหกสิบสองอะมาแล้ว SMD ภาพมาแล้ว ภาพมาแล้ว SMD สิบเจ็ดสิบสี่เกตติลโทฟี่ก็ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ขึ้นมาครับคนเท่า
สิบห้าสิบเจ็ดสิบสี่สิบเจ็ดสิบหกสิบสามสิบหกสิบสี่
แต้มดิ
สิบเจ็ดสิบสี่
สามแต้ม
เฮ้ย
ตรงนี้ได้ไหมฮะจุ๊บจุ๊บเลิฟครับตรงนี้ฮะ
สิบหกสิบสี่ฮะจังหวะนี้เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยสิบห้าสิบสี่แล้วสิบห้าเท่าแล้วคุณจง
สูสีมากครับ
มา
ไอ้เหี้ย
สตาร์ทเลียวครับผมหลับทั้งวันจริงๆคนนี้ครับ
สิบเจ็ดสิบห้า
สูสีมาก
อีกคนนึงเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยสิบเอ็ดอุ้ยมาได้จูดี้ไอ้มาได้จุ๊บจุ๊บนะ
มากครับ
จุ๊บจุ๊บเก็บไปเยอะมากจุ๊บจุ๊บอุ้ยดูดิ
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บเก็บเก็บรัวๆจุ๊บจุ๊บอะ
แล้วยัง
เฮ้ย
ไฟต่อเนื่องจุ๊บจุ๊บโอ้โหไปตีหลังอีกครับเมื่อกี้
นี่ฮะ
แล้วยังไม่ตาย
ยังอยู่วะผมมองว่ายังอยู่ในเส้นทาง
ใครตรงนี้ฮะจุ๊บ
โอเค
ยังไงตี
ไม่มีอะไรเป็นห่วงครับแบบ SMD ตกใจเลยเฮีย
ออนไฟอย่าง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณผู้ชมฮะและน้อง
ได้สามแต้มแน่นอนนะ
ออนไฟแล้วครับพี่หลุย
SMD
แต่เขายังรีอยู่วงใหญ่ครับ
ผมผมเล่นให้พี่
ไม่ไม่ขึ้นละรีไม่ฟื้นละ
มาแล้ว
เชื่อพี่อะ
จุ๊บวิ่งซ้าย
มันไม่มีอะไรกันนะ
เพื่อนต่อยให้
ไปหมดละ
แล้วภาพตัด
ร้อยครับ
มุมสูงครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผมยังไงครับนี่ถ้าเป็น
เรือหางยาวเลยเมื่อกี้ฮะ
ครับถ้าเป็นศัพท์นี่ภาษา พี บี
เฮ้ยแต่ใครแทงแต้มเสมอไว้อะใครแทงแต้มเสมอไว้อะหวานเจี๊ยบเลยนะไอ้เหี้ย
รวย
ไอ้เหี้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นตำราของ S M D
แต้มที่ได้ไปไม่ใช่แก๊งไหน victory ได้แก่ทีม
S M D
ไอ้เหี้ยแล้วคนเลือกเสมอแค่แปดเปอร์เซ็นต์อะแทงแค่ห้าแสนอะไอ้เหี้ยจะได้ห้าล้านอะไอ้เหี้ย
โอ้โห
สามสิบแปดคนอะ
ยังไงก็
ได้ห้าล้านอะไอ้เหี้ย
แต้มไปในวัน